เฉลิมชนมพรรษาเวียนมาครบ พระศกนบบทมานการถวาย ภาพทรงงานเป็นเลิศแสนเพลิดพราย เกริกกำจายสายใยฟ้ามาเคียงชน องค์ราชินีศรีพระไทยสืบไพศาล เทพประธานพระมาตาชื่นดั่งฝน พรหมแผ่นดินดังรินรักประจักษ์ยน ทั่วสกลดลสยามงามสุขดี ณโอกาสสุภวานการเลิศยิ่ง สรรพสิ่งมิ่งมงคลเจิดราศี ถวายพรองค์สุธิดาราชินี ทรงเปรมปรีฤดีสวัสดิ์จรัสไทย เหล่าทวยราชเห็นประจักษ์ว่าเก่งกล้า ราชเลขานุการชาญขานไข กรณียกิจพระพันปีทรงสืบไป ศิลปาชีพทรงต่อไว้ให้ไทยเดิน พระจริยวัตรงดงามตามไทยแท้ สายพระเนตรปกแผ่มิขัดเขิน เสด็จเคียงฝ่าพระบาทราชดำเนิน มิห่างเหินจากองค์พระทรงชัย สุวรรณภูมิเหล่าราชมงคล น้อมกมลพรเทวาชื่นสมัย พระราชินี ปรีเปรมเกษมชัย 3 มิถุนาสุขฤทัยนิรันเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา ศิษย์เก่า และผู้ปกครอง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ